นี i, ่่ตัวใหญได้ลายแล้วเนาะพี่น้องได้สี่ห้าตัวแล้วเนาะว่าสีเอามาอันปิ้งกินตอนสวยเนาะเดี๋ยวเอาให้พันลงให้เบิรงเนาะโอ้กำลังสีแอ็กกับขัดเนาะคือปลาคของเขาในบุกินเนาะเนาะบดแล้วแบนนี้เดี๋ยวได้เลยอูตัวบุกใหญ่เนาะโอ้ของเขาในบุกินในของเขาเนาะ ดีดแ้นี่ดีโตคงามปีงพอทีแสบพี่น้ฮัลโหลได้สี่ตัล้มองมองเดียวนี่เี่ปรับปรุงองเาก่อนเอาทึกลวอ้ทึกแล้วอ้ทึก,อก้อยู่ไปแบบไกลๆอยูุ่หนากขนาดเลยด,ดีโอ้โตน,อน้อยนี่นี่น นี่โอ้ได้อยู่สำเนียนี่พี่น้องเอ้โอ้มาเริ่มานเลยเดี๋ยวกดปศาก็หนเนาะเอาของผลกินเลยนี่โอ้ยกูกอฟฟี่มาดูฮันนี่พี่น้องเอ้โอ้มวนขนาดเราเละแบบนี้นะทัานได้ตลอดเนาะพี่น้องของขวักระถึกตัวหนึ่งเนาะนี่ตัวเอาใหญ่เติบอ้ตัวนี้ใหญ่พี่น้องเอ้ ปีกนี่คักสุดเลยพี่น้องนี่ง่าง่ายง่งพี่น้องเดี๋ยวปลดปลาก่อนพี่น้องฮะเอาขึ้นเลยอะจับเวลาเด,ดี๋ยววันนี้เด้อยวโอเคเดี๋ยวพวกงกินเล็กกินเอาหากระไดสองตัวเนะาะเดีนน๋ยวแบบเนาะ tôi nói là phải đâu thì nhiều khuôn của hào một nó chìm và nó nè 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 ô nè tôi nói là vậy bỏ ao được, tôi nói thêm được bỏ em nhảy con Hãy subscribe cho kênh lông Mì là, Để không bỏ kịt rồi á phí vào phí nông ngon ô tô bồ này ô nội phốt ngoài bếp như bộ áo nọ phí nông ô phí nông tự đấy nó. Àu yu, àu yu. áo vô áo vô nội áo nọ เนี๋ยวกองหอโยนอีกมั้งจุดนั้นเหานปีน้องเนาะอ้ายเดี๋ยวประมาณกินสบปจรกกุ๊กกินแล้วพี่น้องหลุดสับปะรดโอ้ยัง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 ตัวหน่อยแล้วพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องมาเนาะนี่นี่โอ้ ่น you know, ้ี่น้องพี่น้องแั็อยู่ตัวนี้โคตรใหญ่เลยพี่น้องนี่โอ้ไข่เต็มท้องเลยตัวนี้นี่โอ้ใหญ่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 นี่พี่น้องเอ้ยใหญ่หลายใหญ่หลายตัวนี้กดก่อนพี่น้องได้ลายอยู่พี่น้องเอ้ย ก้าไนกินดีอยู่นี่น้องผลงานพี่น้องอู้ตึกแป๊บเดียวได้ประมาณหอดสองสามลูกนี่นี่นี่เนาะตัวเอาใหญ่เนาะตัวใหญ่กระลายอยู่นี่ใหญ่ได้พี่น้องนี่อยู่ในแอนเดนเนาะอู้หลายพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เป็นฤดูกาลของการหาปลาเนาะนี่เนาะ เราดูการของการไปตึกเบ็ดปลาเนาะขัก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 เดี๋ยวไปปิ้งปลากินก่อนกินสวยเนาะนี่